ที่พักเปิดใหม่สไตล์บาหลี
พูลวิลล่าบ้านรังนกที่กาญจนบุรี
ชื่อว่าบินหลารับรีสอร์ท
จริงๆเขาเปิดมานานแล้ว
มีห้องพักให้เลือกหลายแบบเลย
แต่ที่ว่าใหม่ก็คือนี่
สวีทพูลวิลล่าที่มีหลังเดียวเท่านั้น
เป็นพูลวิลล่าสองชั้นล้อมรอบด้วยสวนมะม่วงส่วนตัวสุดๆ
ชั้นล่างมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
พร้อมบริเวณนั่งเล่นที่กว้างขวาง
มีบริการ afternoon tea และ floating breakfast ด้วยนะ
ตกแต่งคุมโทนดีมาก
มินิมอลบาหลีเข้ากับชุดสีส้มน้องสาวฉันเวอร์
อาชีพาไปเดินรีวิวชั้นสองแล้ว
โหห้องนอนใหญ่จริง แอร์ทีวีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีระเบียงยื่นออกไปให้ชมวิวสวนด้วย มีเปลตะข่ายให้อีก
อ่ะไปต่อ โอ้โห มีอ่างจากุชชี่ให้ด้วยค่ะ
ส่วนห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยเขาแยกโซนให้ด้วยนะ
ในตู้เสื้อผ้าก็มีไม้แขวนแล้วก็ชุดคลุมอาบน้ำให้พร้อมเลยค่ะ
เดินม้วนกลับมาที่หัวเตียง
ก็ยังอุตส่าห์มีโต๊ะเก้าอี้
ไว้ให้ทำงานหรือเปล่าฉันไม่ทำแล้วนะ
นี่น้องสาวฉันไปถ่ายรูปแล้วหนึ่งกลุ่ม
แล้วก็เดินมานั่งเก้าอี้เบาะนวดเล่นอีก โอ้ enjoy ไม่ไหว
อะยังไม่หมด ไม่ได้เปิดใหม่แค่สวีทพูลวิลล่า
ยังมี bamboo pool villa อีกสี่หลัง ในห้องไม่กว้างไปไม่เล็กไปกำ